สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรแพทย์หญิงณัฐวรรณอุทุมพฤกษ์พรนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าถึงเรื่องนิทรรศการที่เราเนี่ยนำมาจากทางประเทศอังกฤษเนี่ยเข้ามาที่ประเทศไทยเป็นที่แรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่านิทรรศการวันนี้ของเรานะคะ เกี่ยวกับอะไรบ้างเนาะรู้หรือไม่ถ้าท่านผู้สูงอายุเนี่ยละเลยปัญหาการได้ยินเนี่ยสามารถเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้เป็นสมองเสื่อมได้เลย ผู้สูงอายุเนี่ยกว่าหนึ่งในสามเลยค่ะที่มีปัญหาการได้ยิน หลายๆท่านเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะปัญหาการได้ยินเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของความเสื่อมตามอายุ แต่มีสิ่งหนึ่งค่ะที่หลายๆท่านไม่รู้ นั่นก็คือปัญหาหูตึงเนี่ยนะคะเพิ่มความเสี่ยงสูงสุดเลยที่จะทำให้เป็นสมองเสื่อม เพราะว่าสมองเนี่ยเขาจะขาดการกระตุ้นแล้วก็ค่อยๆฝ่อเสื่อมถอยเสื่อมถอยลงไป ความเสี่ยงเนี่ยนะคะสูงถึง หนึ่งจุดเก้าสี่ เท่า หรือเกือบสองเท่าเลยทีเดียว เท่ากับว่าถ้าเราหูตึงนะ เทียบกับเพื่อนเราที่เขาหูดีนะคะ เราเนี่ยเสี่ยงกว่าเพื่อนสองเท่าเลย สำคัญที่สุดเลยก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเราเนี่ยหูตึง เราจะได้เข้าไปรับการดูแลรักษาได้อย่างทันท่วงทีอย่างรวดเร็ว ที่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราเนี่ยมีปัญหาการได้ยินแล้ว ถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะก็ไปพบคุณหมอนะคะ ไปตรวจระดับการได้ยินที่โรงพยาบาล อันนี้ก็ได้เลยเข้ามาพบหมอได้เลย หรือเดี๋ยวนี้หลาย ๆ ครั้งก็มีในเรื่องของแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ เราพิมพ์เข้าไปตรวจการได้ยินอย่างเงี้ยค่ะ ของหมอจริง ๆ เนี่ยก็มีตัวแอปพลิเคชันด้วยที่จะตรวจเองได้เลยที่บ้านแต่ว่าหลาย ๆ ครั้งค่ะ ท่านผู้สูงอายุก็รู้สึกว่าโอ้เป็นแอปพลิเคชัน เป็นแท็บเล็ตอะไรเงี้ยอาจจะค่อนข้างลำบากไปนิดนึง วันนี้นะคะเราก็เลยมีนิทรรศการค่ะ ที่ไปจัดที่ชุมชนของท่านเลยนะคะ อย่างนี้เราก็มาจัดที่โถงอาคารใต้ห้องพักของท่านเลย เพื่อที่จะมาทดสอบการได้ยินด้วยตัวเองอย่างง่าย ๆ เลยค่ะ เดินลงมาเล่นกิจกรรมกับเพื่อน ๆ ได้เลย แล้วรู้ได้เลยว่าเฮ้ยเรามีปัญหาการได้ยินแล้วนะ เราต้องไปพบคุณหมอแล้ว เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับการรักษากระตุ้นการได้ยินอย่างทันท่วงที แล้วก็ป้องกันภาวะสมองเสื่อมนั่นเองนะคะ นิทรรศการของเรานะคะ นิทรรศการเรื่องเสียงนั้นเธอได้ยินไหมเนาะจริงๆง่ายมากเลยค่ะ ก็คือเพียงแค่ไปเดินประจำตามจุดต่างๆ ที่เราจะมีบ้านนกอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วกดปุ่มดูซิว่าเอ๊ะเราได้ยินเสียงนกหรือเปล่านะ แล้วก็ช่วยติดสติกเกอร์ลงไปที่บ้านนกเหล่านั้นนะคะ และทีนี้เนี่ยหมอก็จะรู้ได้แล้วว่าเอ๊ะท่านเนี่ยเริ่มมีปัญหาการได้ยินแล้วที่ความถี่ไหนยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนิทรรศการกันเลยนะคะวันนี้ วิธีการเล่นเนี่ยจริงๆง่ายมากเลยค่ะก็เดี๋ยวจะมีตัว ใบ กิจกรรมมาให้ร่วมเล่นนะคะตัวกระดาษเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเขียนเลยว่าเอ๊ะเราได้ยินไม่ได้ยินที่ตัวนกบ้านไหนนกแต่ละบ้านเนี่ยเขาจะมีความถี่ไม่เหมือนกันหมอก็จะได้รู้ได้ด้วยว่าเอ๊ะหูของเราเนี่ยเขาเสียที่ความถี่ไหนบ้างเดี๋ยวเราลองเล่นกันได้เลยค่ะ อันนี้เสียงเขาก็จะทุ้มมากขึ้นแล้วค่ะพอเสียงทุ้มๆเนี่ยส่วนใหญ่ได้ยินทุกท่านนะคะเนี่ยเพื่อนๆที่มาเล่นกันไปก่อนก็ได้ยินทุกคนเลยใช่ค่ะมนุษย์เนี่ยเป็นอชอบสังคมเนาะเราชอบคุยกับเพื่อนๆเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นเนี่ยเวลาเสียงคำพูดเนี่ยเราจะได้ยินชัดสุดซึ่งก็ตรงกับความถี่ของช่วงกลางๆใช่ค่ะ
ตู้อย่างเงี้ยนะคะเห็นมาเยอะนะตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันเป็นตู้ตู้จริงๆที่เขาเอามาให้นกแต่ตู้อย่างนี้ไม่เคยเห็นที่ว่ามาเทสอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นก็รู้สึกว่าดีอะนะคะเพราะว่าคิดว่าตัวเองมีปัญหาตอนแรกอะนะคะ แต่พอพอมาฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่าปัญหาของเรามันยังไม่ถึงไม่ถึงขั้นอะเยอะอะนะคะเพราะว่าตอนแรกป้ามีความรู้สึกว่าหูข้างซ้ายเนี่ยมันไม่ค่อยชัดแต่หูข้างขวาเนี่ยมันชัดมาก แต่พอมาฟังคุณหมอบอกแล้วมันก็คือมันก็คือยังปกติอยู่อะ
ชอบค่ะ คิดว่าสำคัญ แล้วโดยเฉพาะ ป้าคิดว่า เด็กที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ขึ้นไป ควรจะมีการเช็คเสียงเนี่ย เพราะว่าเราต้องใช้ในการปฏิบัติงานต้องอะไรมันสำคัญค่ะ ค่ะ แต่อย่าง แปดสิบ นี่น้อยลงค่ะ ค่ะ
อ๋อตั้งแต่ทราบข่าวแล้วก็ให้ความสนใจ แล้วบอกแหมเราดีมากเลยโชคดีอ่าที่ เราไม่ต้องดิ้นรนไปทดสอบเองใช่ไหมฮะมาให้ทดสอบให้เราถึงนี่แล้วเราก็ได้รู้ว่าเออสมรรถภาพของหูของเรา จนกระทั่งวัยป่านนี้แล้วมันอยู่แค่ไหนเพราะจริงๆในชีวิตที่ผ่านมาจนป่านนี้ก็ยังไม่เคยทดสอบละค่ะ ยังไม่เคยทดสอบด้วยด้วยเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเลยก็ก็รู้สึกเป็นความโชคดีที่บอกว่าเราพักอาศัยที่นี่แล้วเราได้ถูกเลือกเนาะให้มาทดลองใช้ในประเทศไทยที่นี่เป็นครั้งแรก
พูดคุยสื่อสารแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติ อ่าแน่นอนว่าตัวเซลล์ประสาทที่มันเสื่อมไปแล้วมันอาจจะไม่ได้กลับมา
เป็นเหมือนเดิม
ก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเรามาตั้งเลยเนาะคะก็เป็นงานวิจัยนะคะที่ผ่านกระบวนการคิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็วิจัยมาเป็นอย่างดี ก็หมอเนี่ยนะคะนำโครงการนี้เนี่ยมาจากทางประเทศอังกฤษนะคะเขาได้เอานิทรรศการลักษณะนี้ค่ะไปตั้งที่ชุมชนผู้สูงอายุหลายๆชุมชนเลยทั่วประเทศอังกฤษมาแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จมากเลย ผู้สูงอายุหลายๆท่านเนี่ยบอกว่าเป็นกิจกรรมที่นอกจากจะได้ความรู้ได้เช็คระดับการได้ยินของตัวเองแล้วเนี่ยเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานมากที่ได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับเพื่อนๆที่อาศัยอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ค่อนข้างชื่นชอบมากนิทรรศการนี้มาตั้งที่ไทยเนี่ยเป็นที่แรกเลยนะคะนอกประเทศอังกฤษแล้วเนี่ยทางประเทศอังกฤษเองเนี่ยก็ยังได้ให้ทุนสนับสนุนนะคะเพื่อมาทำนิทรรศการในวันนี้ด้วยก็ผู้สนับสนุนของเราก็เป็นทาง British Council นะคะ University College London Healthcare Engineering Impact นะคะแล้วก็ผู้สนับสนุนทางไทยก็จะเป็นทางของ พี เอ็ม ยู บี หรือว่าบพคนั่นเองค่ะ
I am a member of uh, สวางคนิเวศ of the Red Cross Society. Uh, regarding uh, the, the topic of hearing, I think it is very important and uh, make us very happy if we can uh, improve our hearing better. ค่ะ And uh, I thank uh, the program that uh, British Council uh, arranged for us. Thank you very much.
สำหรับนะคะท่านผู้สูงอายุท่านไหนนะคะที่อยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เนี่ยไปอยู่ในชุมชนของท่านนะคะหรือว่าท่านไหนที่ดูแลชุมชนผู้สูงอายุอยู่และอยากให้เราเนี่ยไปตั้งกิจกรรมนะคะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ทางอีเมลนะคะ info dot ลอยลมบน at gmail dot com ค่ะมีนิทรรศการแล้วแล้วก็อยากที่จะมีการจัดงานเสวนาเล็กๆนะคะที่จะให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุเกี่ยวกับในเรื่องของความเสี่ยงของปัญหาการได้ยินที่จะนำไปสู่ภาวะสมองเสื่อมเนี่ยนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่อีเมลเดียวกันเลยค่ะ